สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เลิกโรงเรียนแล้ว วันนี้ไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอก
อือฮึ
โอเค good
อือฮึ
แต่ว่าแดดเพิ่งออกวันเนี้ย จักรยานไหม ไปไหม
เออ อย่าลืมบอก
นะ
อ่า
What เอาป๊าป๊าโทรมา โอ้ไปรษณีย์มาส่งอะไรเยอะแยะเลยโอ้กล่องใหญ่มาก เดี๋ยวมามารับสายก่อนป๊าป๊าโทรมา ยกยก ป๊าป๊าโทรมาเมื่อกี้ ป๊าป๊าสั่งอะไรมากล่องใหญ่มากเลยอ่ะ เอาเอาเอา เอาวางวาง
กลัววิ่งกลัววิ่ง
เอาเดี๋ยวเอากระเป๋ากับขวดน้ำวางด้วย เดี๋ยวมาม่าจะเอานี่ไปรษณีย์มาส่งของอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย อู้ อ้าวโอเคเอามาม่าช่วยโอ้ โอ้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 เอาไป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 เอาไปไปจอดก่อนจอดก่อนปิดประตูก่อน แกดูสิป๊าป๊าสั่งอะไรมา
Papa have Koffer.
ป๊าป๊าบอกว่าอะไร
Koffer.
กระเป๋า
เออ
ชัว
เออ
โอเคเปิดดูมาลุ้นกันทั้งสองกล่องเลยเหรอนี่กล่องหนึ่งนี่กล่องหนึ่งสองกล่องนั่นนี่หนู ป๊าป๊าสั่งอะไรมาเนาะเยอะแยะเลยเนี่ยกล่องใหญ่มาก ระวังหนีบมือนะลูกตัดดีๆระวังกล่องทะลุเด้ดีๆได้ไหมนี่ตรงนี้ตรงนี้ ระวังมือ
Maybe besser.
เอามีดดีกว่าใช่ไหม
เอ๊ะ
โอเคระวังนะ อือฮึ โอ้ทางนี้ด้วยอือฮึ โอเค อ่า โอเค อือฮึ โอ้โอ้ระวัง ฮะ
โอ้
โอ้ เปิดอันเล็กดีกว่าไหม อ่าโอเคเปิดอันเล็กก่อน เป็นอะไรเนาะนี่เนาะ ระวังเปิดเปิดได้ยังมาม่าแกะให้ละ มาดูกันว่าคืออะไร โอ้กระเป๋าจริงๆด้วย <laughs> ว้าว โอ้ กระเป๋าใบใหญ่มาก เอาวางตรงนี้วางตรงนี้วางบนกล่องไหนมามาดูด้วย โอ้คือใหญ่แห้งแถหนู
โอ้ไว้ไป้
โอ กระเป๋าใบใหญ่มากกระเป๋าแบบไหนนี่เอาอีกกล่องนึง กล่องนี้ด้วย เปิดให้คุณผู้ชมดูด้วย อ่ะเปิดอ่ะเปิดอีกกล่องนึงกล่องใหญ่เนี่ยอือฮึกล่องนี้กล่องนี้
นี่
โอเคเดี๋ยวมามาเก็บอันนี้ ระวังโดนมือนะลูกทำดีๆนะจับแน่นๆมีดอ่ะ เป็นอะไรนอกล่องใหญ่เนี่ยเป็นอะไรนอกล่องเล็กเป็นกระเป๋ากล่องใหญ่จะเป็นอะไรนอ หมาม่าแกะเสร็จแล้วเร็วๆ มาเร็วหมาม่าแกะแล้วเร็วๆ โอ้โห กระเป๋านะ ใหญ่กว่าหนูอีก
Wait,
เอา ดึงกล่องไว้
wait, stop, stop.
ดึงกล่องไว้ จับกล่องไว้เออ โอ้ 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 ใบใหญ่มาก โอ้ โอ้ยสีเดียวกันกับเสื้อหนูเลย สีเหมือนกันเลยเนี่ย
Mm.
โอ้ย เอากรรไกรมาตัดลูก ตังเก้ ตัดทางนี้ ตัดทางนี้ดีๆอย่าฉีกอย่าฉีกมาม่าจะใช้ถุงอยู่ลูก ตัดไปทางนี้ โอเค เผื่อได้ใส่ของ ได้ใส่ขยะไปทิ้ง อือฮึนั่นแหละ โอ้ ได้กระเป๋าสวยมาก ใบใหญ่เลย หนูจะไปไหนนี่
Thailand.
หนูจะไปไทยแลนด์
Yeah, in Innsbruck.
โอ้ อ้าว
Oh, it's too big.
ปาดขึ้นใหญ่แห้งเถอะหนู
The why by you Papa buy it?
ใหญ่มากเลยนะนี่
Too big or what?
เออฮะ
Oh my, wait.
ใหญ่กว่าที่เคยมีอีกอะ
Uh, but oh, almost big.
ตัวเล็กของเราก็ตื่นเต้นค่ะพี่น้องเพิ่นจะได้เวลาที่จะแพ็คกระเป๋าเดินทางไปเมืองไทยแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นกระเป๋าที่พ่อบ้านเพิ่นสั่งมาใหม่แทนใบเก่าใบเก่าเสียค่ะ ใบเก่าพัง
โอเค แล้วก็ตัดใบนี้ ปาดกระเป๋าใหญ่เถอะหนู ใหญ่แต่กระเป๋าแต่ว่าใส่ของไม่เยอะ
The why?
ใส่เยอะไม่ได้ เดี๋ยว
กระเป๋ากับใบใหญ่มากๆทั้งสองใบเลยนะคะ แต่ว่าก็คือแบบถ้าจะบรรจุของเข้าไปเต็มก็คือคิดว่าน่าจะยกบ่ไหวนะคะ
โอ้
This other Koffer.
อ่าฮะ
Look.
อันนี้ของป้าป๋าแน่เลยนี่ ลากได้นี่เช้า ดึงขึ้นมา เอา แล้วก็ลากไปเลย จะลากก็ได้ จะหิ้ว ก็ได้โอ้
Yeah, this, this one, this one mine and this one Papa.
หนูจะลากไหวบ่หนูเข้าไปนั่งได้เลยนะนี่
Oh, ah.
อือฮึ เราดึงขึ้น ดึงตรงนี้ขึ้น
Look.
ว่าเขาไปนั่งได้น้องอเล็กเพิ่นก็จะทดลองเข้าไปนั่งเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ก็ใบใหญ่คักใบใหญ่แน่ยกบ่หวาดบ่ไหวค่ะพี่น้อง คงจะใส่ของบ่เต็มเพราะว่าเต็มนี่คือยกบ่ไหวอีหลีค่ะ หลังจากที่วุ่นวายตื่นเต้นกับการแกะกล่องกระเป๋านะคะสำหรับที่จะแบบว่าเป็นกระเป๋าใหม่ที่จะใส่แพ็คของเก็บของเดินทางไปเมืองไทยกันเนาะเพราะว่าใบเก่าเขาพังค่ะพี่น้องสองใบพังพ่อบ้านเพิ่นก็เลยสั่งมาใหม่หลังจากที่เก็บของเรียบร้อยแล้วแม่จ๋าก็เลยว่าเข้าสวนมาเคลียร์สวนต่อนะคะ พอดีมื้อนี้มีแดดเนาะก็จะทยอยเคลียร์ทยอยปลูกกันไปค่ะมื้อนี้ก็เคลียร์ได้มื้อละนิดละหน่อยนะคะปลูกดอกไม้แหน่ปลูกผักแหน่เคลียร์แปลงดอกไม้สำหรับหว่านเมล็ดพันธุ์แหน่นู่นนี่นั่นก็ค่อยๆเฮ็ดไปมื้อละนิดละหน่อยนะคะ อันนี้พ่อบ้านเพิ่นกลับมาจากการทำงานเนาะ ซึ่งเห็นแม่จ๋ามาเฮ็ดแปลงผักเพิ่นก็เลยแบบว่าเออมาอาสายกแผ่นปูนแผ่นหยังให้มาซอยเฮ็ดหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง แปลงตรงนี้จะเป็นหอมพันปีแล้วก็จะมีอ่าผักแป้นอยู่แล้วก็มีผักสองสามอย่างอยู่ร่วมกันแม่จ๋าจะแยกผักแป้นออกไปปลูก ตรงนี้ก็จะเฮ็ดเป็นหอมอย่างเดียวแล้วก็ตรงนู้นนะคะ นี่แม่จ๋าก็จะเอาผักแป้นมาปลูกใส่แปลงผักแป้นต่างหาก จะบ่ปนกันจะบ่รวมกันค่ะ เดี๋ยวต้องจัดระเบียบแปลงปลูกผักใหม่ค่ะ นี่ตรงนี้ที่แม่จ๋าจะรื้อออกนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะปลูกผักแป้นตรงนี้ค่ะ แปลงเก่าตรงนี้ก็จะมีผักแป้นอยู่สองสามกอแล้วก็อันนี้เป็น ผักแป้นที่แม่จ๋าขุดออกมาจากแปลงของหอมเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นหอมพันปีเนาะ แล้วก็เบิ่งลักษณะหัวเขา คือแบบแม่จ๋าปลูกมานานแล้วเขาหัวเขาบ่โตแหม อาจจะแบบว่าบ่ค่อยได้ดูแลบำรุงเขาดีปานใดเนาะ เดี๋ยวรอบนี้แม่จ๋าจะลองเอาปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยมารองพื้นเขานะคะ แล้วก็เอาดินปลูกมารองพื้นโรยๆเขาแหน่นะคะ เพื่อแบบว่าให้เขาได้หัวใหญ่ได้แบบใบใหญ่อิหยังประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเนี่ยแหละคือแบบเห็นเขาเจ้าปลูกเนาะ คือมีแต่ใบใหญ่ๆต้นใหญ่ๆอะเออ เจ้าของปลูกมีแต่น้อยๆเบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง รากหลายแรงรากเขาอะเออ เกาะแน่นมากๆเนาะ แต่ว่าหัวเขาน้อยแรงแล้วก็ต้นเขา บ่ใหญ่ค่ะพี่น้องใบน้อยๆเดี๋ยวแม่จ๋าจะลองบำรุงดีๆเบิ่งปีนี้สิเป็นจั่งใดเนาะ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ที่เก็บไว้เนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอามาหว่านคือกันเนาะเมล็ดพันธุ์ผักแป้นเก็บไว้หลายอยู่นะคะ จากปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าก็จะค่อยๆเฮ็ดไปเนาะเมล็ดก็เดี๋ยวลองหาหม้องหว่าน เดี๋ยวจะเบิ่งว่าหม้องไหนเหมาะสำหรับการหว่านเม็ดผักแป้นค่ะพี่น้อง อ่าช่วงนี้อากาศอุ่นขึ้นสังเกตว่ามีโตทากเริ่มออกมาแล้วค่ะพี่น้อง บางช่วงก็เห็นเป็นโตส่ำนิ้วก้อยก็มีแล้วเดะเออ ซึ่งก็มาไวมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะพยายามปลูกอิหยังที่โตทากบ่กินค่ะ นี่ปลูกแล้วก็เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้ค่ะผักแป้นของเราก็เดี๋ยวรอเบิ่งเขาเจริญเติบโตค่ะว่าเขาจะ มีหัวใหญ่ให้บ่ใบของเขาจะใหญ่บ่นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งค่ะลุ้นๆค่ะพี่น้อง ปลูกผักแป้นต่อก็จะมาปลูกอีกสี่อย่างห้าอย่างค่ะที่แม่จ๋าถอนออกมาจากแปลงหอมเมื่อกี้นะก็จะมีหัวดอกไม้หัวหนึ่งนี่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอามาปลูกรวมๆกันกับไม้ดอกที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี อ่าผักอีกหลายอย่างอยู่เดี๋ยวแม่จ๋าจะหาหม้องปลูกค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือรู้สึกว่า อากาศหนาวแรงแม่จ๋าอยู่ข้างนอกหลายชั่วโมงแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเคลียร์ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวจะบ่สำบายค่ะก็เดี๋ยวมื้อหลังก็ค่อยๆมาเฮ็ดเอาเนาะเพราะว่าเฮ็ดให้แล้วทีเดียวบ่แล้วดอกนี่เห็นบ่สิ่งที่แม่จ๋ารื้อออกมาจากแปลงที่ปลูกผักแป้นเมื่อกี้ก็มีดอกไม้มีทิวลิปอิหยังที่เขาเกิดเนาะเดี๋ยว เราจะต้องจัดระเบียบกันใหม่แต่ว่าก็ค่อยเฮ็ดไปค่ะบ่ฟ้าวนะคะ อยู่ตรงนี้ก็อีกสองอย่างที่ รื้อออกมาจากแปลง ซึ่งเขารอดจากฤดูหนาวเขาบ่ตายค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ แต่ว่าปัญหาคือเดี๋ยวต้องหาหม้องปลูกใหม่ สำคัญคือจักสิปลูกหม้องไหนนั่นแหละ เออ ยืนวนยืนงงอยู่ แล้วก็อันนี้รื้อออกแม่จ๋า ตอนแรกว่าจะเอามาใส่แปลงดอกไม้ แต่ว่าทีนี้คือเดี๋ยวมันต้องขุดต้องรื้ออีกอะ เออ มันจะเฮ็ดให้แบบว่าเนิ่นนานไปอีกแม่จ๋า เก็บดีกว่าบ่เอา เดี๋ยวเอาไว้มาเฮ็ดต่อมื้อหลังนะคะ เสียงพ่อบ้านก็เอิ้นวนหลายรอบแล้วค่ะ เพิ่นอยากออกไปซื้อของ แต่ว่าแม่จ๋าว่าบ่ไป เออ ก็เลยแบบ คืออยากเคลียร์ผักเคลียร์หยังให้มันแล้ว ตรงนี้อยากปลูกให้เสร็จ แต่ว่าน้องเล็กก็บ่ไปค่ะ
Hello baby
Hallo Mama.
แต่กี้บ่มาซอยเพิ่นเล่น เล่นเลโก้ต่อเลโก้อยู่บนบ้าน บัดนี้ป๊าป๊าบอกว่าจะออกไปช้อปปิ้ง พาย่าไปช้อปปิ้งจะไปด้วยไหม บ่ไปฟ้าวแล่นเข้าสวน บอกว่าจะช่วยมาม่าปลูกผักเพิ่นมา ให้ป๊าป๊าไปคนเดียวเลยเพิ่นว่าสิ จะช่วยมาม่าปลูกผักให้ป๊าป๊าไปคนเดียวเลยเพิ่นว่าเด้ แล่นออกมาสวน ย้านได้ไปช้อปปิ้งกับป๊าป๊า เพิ่นบ่อยากไป ระวังกางเกงหนูจะเลอะนะลูก เอาค่อยๆปลูก
Sitzen.
เอาปลูกดอกไม้ไป เดี๋ยวมาม่าจะเคลียร์ทางนี้นะ
Okay.
โอเค รื้อรื้อแล้วก็ปลูกปลูก รื้อก็ง่ายอยู่ดอก แต่ว่าเวลาหาหม้องปลูกก็จักสิปลูกอยู่หม้องไหนดอกค่ะพี่น้อง เออ อันนี้ก็คือแม่จ๋ารื้อจากตรงนี้จะเอามาใส่กระถางนะคะ ปลูกเขาใหม่ เดี๋ยวจะเอากระถางไปปลูกอย่างอื่น ก็จะประมาณนี้แหละ รื้อแล้วก็หาหม้องปลูกค่ะพี่น้อง วนไปแบบนี้ล่ะ งานสวนก็เฮ็ดบ่แล้วเหมือนงานบ้านแหละ เฮ็ดอยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้แม่จ๋าจะไปเก็บผักกาดเขียวปีผักกาดเห็นเนาะ เอาไปเฮ็ดกับข้าวกิน เพราะว่าเริ่มที่แบบว่าอยากจะ
หืม
ตากดินเต็มที่แล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็กินบ่ทันอีหลีนะคะนี่ พ่อบ้านเพิ่นก็บ่กิน มีแม่จ๋าก็กินอยู่คนเดียว สังเกตเห็นโตทากมาแล้วค่ะ อยู่ในแปลงตรงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละแม่จ๋ามาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ จั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ